ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่ากล้วยเวลาที่เรากินมันเข้าไปมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากๆแต่พอเรากินกล้วยเสร็จแล้วเราก็จะทิ้งเปลือกกล้วยไปเพราะเราคิดว่าเปลือกกล้วยนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยแต่จริงๆแล้วเราสามารถทำได้หลายอย่างเลยเกี่ยวกับเปลือกกล้วย สวัสดีค่ะวันนี้ knowledge land ก็จะมาบอกเจ็ดอย่างที่เราจะสามารถทำได้กับเปลือกกล้วยค่ะสำหรับเคล็ดลับแรกก็จะเกี่ยวกับปัญหาฟันเหลืองให้นำเปลือกกล้วยมาถูๆบนฟันประมาณหนึ่งนาทีหลังจากนั้นก็แปรงฟันตามปกติทำสองครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์หลังทำเป็นประจำประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ก็จะเห็นได้ว่าฟันของคุณขาวขึ้นเยอะเลยค่ะเคล็ดลับที่สองให้นำเปลือกกล้วยมาถูๆบนใบหน้าของคุณประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที เวลาที่คุณว่างพอถูเสร็จก็ให้ทิ้งเอาไว้สิบนาทีแล้วไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดหลังจากที่คุณทำแบบนี้ก็จะสังเกตได้ว่าหน้าของคุณใสกริ้งแล้วก็เนียนด้วยและต่อๆกันเลยก็คือเคล็ดลับที่สามสำหรับสิวบนใบหน้าเวลาที่คุณทาใบหน้าก็ให้ทาเน้นตรงสิวด้วยทิ้งเอาไว้สิบนาทีเหมือนเดิมแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดแค่นี้สิวก็จะไม่มากวนใจคุณอีกเลยแต่ต้องทำสิ่งนี้เป็นประจำสามารถทำเป็นเวลาไหนก็ได้เวลาที่ตัวเองว่างก่อนที่เราจะไปเคล็ดลับที่สี่เราจะแทรกความรู้เรื่องกล้วยให้นิดหนึ่งนะคะนั่นก็คือกล้วยเป็นผลไม้ที่ไม่มีฤดูเลยมาได้ตั้งแต่มกราถึงธันวาเลยเพราะฉะนั้นก็สามารถกินได้ทุกช่วงเวลาแค่นั้นยังไม่พอกล้วยเป็นผลไม้ที่ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเกิดมาก็จะกินเป็นอาหารแรกๆเลยและก็เป็นอาหารที่คนชราก็กินได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนไปหยิบกล้วยมากินเลยก็ได้นะคะแถมราคาของกล้วยนั้นก็ไม่แพงด้วยค่ะเคล็ดลับที่สี่สำหรับคนที่มีปานขึ้นตามร่างกายไม่ว่าจะเป็นบนใบหน้าหรือบนร่างกายแต่จะต้องไม่ใช่ปานที่มาตั้งแต่แรกเกิดนะคะปานที่เกิดขึ้นเองเอาทีหลังเราจะสามารถกำจัดได้ด้วยแค่เปลือกกล้วยเท่านั้นเองค่ะไม่จำเป็นต้องไปหาหมอหรือเสียตังค์เพิ่มเลย นำเปลือกกล้วยมาถูไว้สามนาทีแล้วก็แปะเอาไว้บนส่วนที่มีปานหลังจากนั้นก็นอนไปกับมันเลยค่ะถ้ากลัวว่าแปะแล้วจะหลุดก็สามารถเอาเทปปิดหรือว่าเอาอะไรมามัดเอาไว้ก็ได้ให้ทำแบบนี้เป็นประจำประมาณสี่ครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์ก็จะเห็นได้ว่าปานของคุณเริ่มที่จะเล็กลงเล็กลงเล็กลงและสักวันหนึ่งก็จะหายไปเลยค่ะเคล็ดลับที่ห้าเวลาที่ผิวเราโดนแดดหรือว่าโดนยุงกัดเราก็จะรู้สึกไม่ค่อยสบายและรู้สึกผิวไหม้ในกรณีของยุงกัดก็จะรู้สึกคันสิ่งที่ทำได้ง่ายๆก็คือเอาเปลือกกล้วยมาถูๆไว้ถูแค่แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะก็จะเห็นผลโดยทันทีแล้วก็จะไม่รู้สึกอึดอัดอีกแล้วค่ะเคล็ดลับที่หกให้นำเปลือกกล้วยมารวมกันแล้วก็ผสมไข่ลงไปเอามาทาไว้บนใบหน้าถ้าต้องการก็สามารถที่จะผสมโยเกิร์ตเข้าไปด้วยนิดหนึ่งได้สิ่งนี้จะสามารถทำให้หน้าของคุณเนี่ยใสแล้วก็ไม่มีสิว ทาเป็นมาร์กหน้าได้เลยค่ะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ ห้า นาที แล้วก็ไปล้างออกค่ะ และเคล็ดลับสุดท้าย เคล็ดลับที่เจ็ด นำเปลือกกล้วยมารวมตัวกัน แล้วก็ใส่น้ำเข้าไป พร้อมกับเอาไปตั้งบนเตาแก๊ส ต้มเปลือกกล้วยกับน้ำ แล้วก็ไปทิ้งไว้ให้น้ำเย็นลง พอน้ำเย็นแล้วก็สามารถที่จะนำไปรดน้ำต้นไม้ได้เลย น้ำของกล้วยที่จะออกมาจะทำให้ต้นไม้ของเรามีสุขภาพที่ดี แล้วก็เจริญเติบโตได้อย่างสวยงามค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ